สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวที่น่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี 2567 โดยมีนายอภิชัยรามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ต่อมาเวลา 8 นาฬิกา นายปิยะฟองสรันผู้อำนวยการกองการแพทย์ พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์และในเวลา 10 นาฬิกาว่าที่ร้อยตรีไทยวัฒน์วงการค้า ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สำนักงานปปช.สนามบินน้ำ กองการแพทย์จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนากลไกสร้างเสริมสมรรถภาพกล้ามเนื้อ เพื่อป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยในผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุหมู่บ้านอัญชลี เทศบาลนครนนทบุรีจำนวน 50 ราย ให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย และการโภชนาการในผู้สูงอายุ โดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ณ ที่ทำการชุมชนอัญชลี กองสวัสดิการสังคมดำเนินการสำรวจผู้ประสบปัญหาทางสังคม ผู้ยากไร้ และผู้พิการในพื้นที่เทศบาล พร้อมมอบถุงยังชีพให้ความช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน 22 ชุมชน รวม 503 ชุด โดยมีนายพงษ์ชัยเกาะหมาก นายอภิวัฒน์เพชรเรือง รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ณ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ ขอแสดงความยินดีกับทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ที่ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอะคาเดมี่ลีกประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 21 ตุลาคม 2567 ณ ยิมเนเซียม 1 มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศ สโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ชนะสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทค 3-2 เซต และได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ ตบหน้ากลางยอดเยี่ยม นางสาวลักษณาพงษ์พันษา ตบตรงข้ามหัวเสายอดเยี่ยม เด็กหญิงจามิกรแคนแก้ว ตบหัวเสายอดเยี่ยม นางสาวสิริการดาใจดี นักกีฬายอดเยี่ยม MVP นางสาววิสรุตาเสงนา ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม นายกฤติเดชอาจวิชัย และทั้งหมดนี้ค่ะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ